วันนั้นก็จะมีใครบ้างครับพี่เอ
มีพี่ณเดชน์มีพี่ยาย่าแล้วก็มีพี่เอแล้วก็มีน้องเจมมาแล้วก็มีพี่เนยโชติกามีฝั่งช่องเจ็ดพี่เอสกันตพงศ์แล้วก็มีน้องๆหมดเลยค่ะเยอะมากน้องบิวลักนาราเอ้ยทุกคนไปกันหมดเลยครับน้องเจม
อ๋อแล้วนอกจากที่พี่เอพูดมามีน้องใหม่ๆด้วยมี
ใช่ครับ
มีพี่ยูโดครับผม
พี่ยูโดพี่ยูเดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงบ้างพี่ยูโดเล่นละครได้ไหมน้องเจม
สุดยอดเลยครับหล่อมาก
สุดยอดคือไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
หล่อมากๆเลยครับผม
ไม่จริงครับยังไงก็สู้น้องเจมไม่ได้หรอกครับ
โอ้ยไม่เลย พี่เอต้องเข้าใจว่าคนตาเล็กกับคนตาโตเล่นละครมันไม่เหมือนกัน
แต่บางทีตาโตเกินก็ดูเป็นเป็นเหมือนดุนะครับเหมือนพี่เอแบบนี้ครับไปเล่นละครแล้วตลกเลยครับ สวัสดีครับเจมมา
โอ้ย ให้อย่าไปเล่นตอนคืนนะพี่เอ
เห็นไหมปล่อยมุกเดี๋ยวนี้กัดพี่เอนะ
โอ้ยไม่
ไม่กล้าหานะ ได้จ้ะเดี๋ยวอีกสาขาหนึ่งโอเค
ครับก็อย่างที่บอกว่ามีหลายคนมากครับผมแล้วก็ถ้าใครไปได้นะครับก็ไปทำบุญร่วมกัน
ใช่
ครับแล้วก็จะได้เจอนักแสดงหลากหลายนะครับผม
ใช่ แล้วตอนเย็นน้องเจมีไปทานข้าวที่ร้านตำแหลงที่นครด้วยค่ะ
จริงเหรอครับ
น้องอาน้องอาบอกได้ยังว่าตอนเย็นไปทานข้าวที่ร้านตำแหลงที่นคร บอกได้แล้วนะโอเคพี่อาโอเคบอกได้แล้ว
จริงปะเนี่ย ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยอ่ะ
ค่ะ ก็อยากให้น้องเจมได้ทานปลาร้าที่ภาคใต้ว่าปลาร้าภาคใต้จะอร่อยเหมือนปลาร้าภาคกลางหรือเปล่า
ได้ครับผมได้ครับได้เลยก็อย่างที่บอกครับโปรแกรมของพวกเราปีนี้ก็จะประมาณนี้นะครับโปรแกรมพูดเหมือนไปทัวร์เลยเนาะ
อย่างเงี้ย ครับ ครับ
เหมือนเราเป็นหัวหน้าทัวร์กันเลยก็ขอบคุณทุกคนที่มามากครับวันนี้และ
ครับ
ผมจะเข้าไปกิน Let's Store
ครับนะครับโอเคครับ
นะ Let's Store Let's Store